สวัสดีค่ะ วันนี้ยายตุ๋ยจะพามาชม วิวสวยๆอยู่ในเมืองนะคะ อันนี้ก็จะเป็น King College นะคะ บรรยากาศ ดีๆ แล้วก็มีแสงแดดที่ส่องกระทบกับ ตัวอาคารนะคะ สวยงามมาก เขาน่าจะมีงานอะไรอยู่ด้านใน เพราะว่า ยายตุ๋ยเห็นคนเขาเดินเข้าเดินออกเยอะนะคะ ในKing College นะคะ อากาศดีๆอย่างเงี้ยคนเขาก็ มาชมความสวยงามนะคะ ของวิทยาลัยนะคะ เมื่อกี้นี่ยายตุ๋ยเดินลัดเลาะมาจากทางนู้นไปไลฟ์สดนะคะ ก็พาดู พาชมบรรยากาศสวยๆ งามๆ รอบฝั่งแม่น้ำนะคะ นี่สวยงาม
아니 선생님, 아니 제가 지금 뭔 말을 하면 집한테 입이 뜯기고
และนี่ก็จะเป็นวิวที่อยู่ในเมืองนะคะ เดี๋ยวจะพาเดิน ไปทาง Market Square นะคะ แต่ตอนนี้ก็คือเขาปิดแล้วค่ะ เพราะว่า มันกี่โมงแล้วตอนนี้ก็คือ 5 โมงนี้เขาก็ปิดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเดินเข้าไปดูนะคะ พาเดินชม บรรยากาศใน เคมบริดจ์ ช่วงเย็นๆว่าเขา เป็นยังไงกันบ้างนะคะ จะมีร้านขายพวก ของที่ระลึกนะคะ เกี่ยวกับวิทยาลัยต่างๆนะคะ เขาก็จะมีให้ซื้อนะคะ นี่ยายตุ๋ยเห็น ของวิทยาลัย ที่ยายตุ๋ยทำงานนะคะ นี่ Jesus College ใครอยากจะซื้อของ เป็นของที่ระลึกนะคะ ของวิทยาลัยก็เข้ามาในร้านนี้เลยนะคะ อยู่ใกล้ๆกับKing College มันจะมีของ เยอะแยะไปหมด มีทั้งเสื้อทั้งอะไรนะคะ ของใช้ของอะไรมีหมดอะ เน็กไทก็มีนะคะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของวิทยาลัยต่างๆ
태국어 되고 왔어. 뭐야? 어, 태국어 되고 왔어. 사야겠어.
นี่สวยๆทั้งนั้นเลย
혹시 여기가 그 중앙적이어가지고 이런 데가 뭐가 많대.
ร้านนี้ขายอะไรอ่ะ ขายกระเป๋า กระเป๋าน่ารัก กระจุมกระจิม เดี๋ยวเดินเข้าไปในอ๋อตลาดยังไม่ปิดนะคะ ตลาดยังมีขายของอยู่ ยายตุ๋ยไม่ได้เอาอะไรมาใส่ของวันนี้ เดินมาแต่ตัวกับหัวใจจริงๆ ไม่ได้เอาอะไรมากระเป๋าก็ไม่ถือถือแต่กล้องอย่างเดียว ถือแต่โทรศัพท์อย่างเดียว อ๋อปิดละ ตลาดก็ปิดแล้วแหละ ก็มีบางร้านที่เขายังไม่เก็บของ วันนี้คนไม่เยอะนะคะ วันนี้ดูเงียบเหงามาก เมื่อกี้ว่าจะถ่าย รูปสวยๆให้ดู ปรากฏว่าเขามี เล่นดนตรีอยู่ตรงนั้นมีเสียงเพลงยายตุ๋ยก็เลย ไม่ถ่าย ก็เลยเดินออกมาอีกข้างหนึ่ง อันนี้ก็ยังอยู่ในเมืองนะคะ อยู่ในเคมบริดจ์ อยู่ในเมือง เงียบเหงานะคะ คนไม่ค่อยเยอะ มีนักร้องเยอะจัง <laughs> เดินไปตรงไหนก็มีแต่นักร้อง เอ๊ะทำไมรถมันไปตรงนั้นไม่ได้อะแสดงว่า รถมีปัญหาอะไรแน่ๆเลยเนี่ย รถมาฝั่งนี้หมดเลย เดี๋ยวยายตุ๋ยจะเดินไปซื้อกับข้าวนะคะ ตอนเย็นๆในเมืองนี่คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะ ตอนนี้ยายตุ๋ยก็ไปซื้อของไปซื้อกับข้าวนะคะ ใน Mark and Spencer นะคะ เสร็จแล้วยายตุ๋ยก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปขึ้นรถเมล์แล้วค่ะ ตอนนี้ คนเริ่ม เยอะขึ้นมา กว่าตอนแรกๆแล้วนะคะ ตอนแรกๆยายตุ๋ยเดินมาก็ยังคนไม่เต็มถนน เสียงดังๆพี่น้อง เสียงรถเก็บขยะ อากาศเริ่มเย็นลงแล้วนะคะ เดี๋ยวยายตุ๋ยก็จะไปขึ้นรถที่ป้ายรถเมล์แล้วนะคะ ตอนนี้ยายตุ๋ยก็รอรถอยู่ป้ายรถเมล์แล้วนะคะ จะกลับบ้านแล้ว รถยายตุ๋ยเหลืออีกประมาณ2 นาทีก็มานะคะ ยายตุ๋ยขึ้นรถแล้วนะคะ วันนี้ตอนเย็นๆรถ แน่นนะคะ คนเยอะมาก คนรอรถเยอะมาก นี่คือของที่ยายตุ๋ยซื้อมานะคะ ไม่ได้เอากระเป๋าไม่ได้เอาอะไรมา เดินมาแต่ตัวก็เลยซื้อ ไม่เยอะนะคะเอาแค่นี้พอ